ข้อดีของการจูนด้วยกล่อง UltraBOOST นะครับคือมัน real time ทุกคนเราจะกำหนดได้แบบ real time เลยว่าตรงไหนจะให้ยกหัวฉีดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเลยสามารถทำให้เราแรงไร้ควันได้วันนี้เราจะมาจูน MU-X เครื่อง 3,000 นะ ตัวยูโร 5 ตัวใหม่นะครับเป็น MU-X RS เลยนะครับตัวนี้มันจะมี
ครับผม
DPD ด้วยนะครับที่ท่อไอเสียเดี๋ยวเราลองวัดแรงม้ารถเดิมกันก่อนแต่ปกติอะตัวเครื่อง
อ่า
3,000 ตัวใหม่เนี่ยตัวยูโร 5 เนี่ยแรงม้ารถเดิมมันจะน้อย
ครับ
ที่เราวัดแรงม้ากันมานะครับแต่ว่าพอจูนเข้าไปแล้วอะแรงม้าปลายทางก็พอๆกันกับ 3,000 ตัวเก่าตั้งแต่ปีประมาณ 2012 จนถึง 2023 เนี่ย
ใช่
พอๆกันหมดประมาณแถวๆ230 ถึง 240 วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เราจะต้องทำแรงม้าให้ได้ประมาณนั้นครับ 230 นิดๆอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวจัดการเพิ่มแรงม้าให้ลูกค้าแบบปลอดภัยกัน
ครับผม ครับ พูดเหมือนยากอะ
ฮะ
พูดเหมือนยากอะ
ไม่มันง่ายสำหรับเราไง
เออเอาดิมาดิ
เราชินแล้วไงเราแอค คันนี้เป็นสายไฟตรงรุ่นนะครับไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับทุกจุดคือเป็นปลั๊กตรงรุ่นหมดเลย ไปเดี๋ยวจูนกันครับ นี่ครับที่ผมบอกแรงม้ารถเดิมมันจะน้อยครับอยู่170ตัวเองนะครับที่ล้อแล้วก็แรงบิด446เดี๋ยวลองจูนด้วย UltraBOOST กันครับข้อดีของการจูนด้วยกล่อง UltraBOOST นะครับคือมัน real time ทุกคนเราจะกำหนดได้แบบ real time เลยว่าตรงไหนจะให้ยกหัวฉีดเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันเลยสามารถทำให้เราแรงไร้ควันได้ boost เทอร์โบไม่ติดก็จ่ายน้ำมันน้อย boost เทอร์โบติดเยอะก็จ่ายน้ำมันเยอะนี่ตรงช่วงเขียวๆตรงนี้นะครับนี่คือความเฟี้ยวแล้วเราก็ดูผลลัพธ์ได้ด้วยว่าที่เราจูนไปแต่ละย่านมันเพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสมไหม แรงดัน common rail ก็เหมือนกันเพิ่มไปแล้วโอเคไหมอะไรเงี้ยนะครับ มันเฟี้ยวทุกคนมันง่าย แล้วมันก็สามารถหาค่าจูนที่เหมาะสมได้อย่างง่ายดายนะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยนะครับ เปิดปิดได้ด้วยนะครับ คือทุกอย่างมันอยู่บน safety ความปลอดภัยหมดเวลาเราจูนไปสมมติมันเยอะไปใช่ไหมเราก็จะรู้เลยว่ามันเยอะเกินไปตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่ตอนจูนตั้งแต่ตอนวัดแรงม้าเลยเพราะว่ามันมีหน้านี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดู นี่นะฮะ หนูลองวัดแรงม้า นี่มันมี analyze นะครับ เดี๋ยวผมลองวัดแรงม้าให้ดู เราจะรู้นะครับว่าคนขับเหยียบคันเร่งสุดไหมบูทเทอร์โบติดเต็มไหมแรงดันเยอะเกินไปหรือเปล่ายกหัวฉีดเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยมันจะบอกทุกค่าเลยนะครับนี่มันจะมีค่าบอกว่าเส้นไหนคือค่าอะไรนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู ขอคาดเข็มขัดแป๊บ
มีเส้นค่ารักเจ้าไหมครับ
มีเจ้า
โอ้เสียงต่างเลย
นี่
ดอกแรก218ครับ
218อันนี้เป็นไฟล์เริ่มต้นเฉยๆครับ อย่างเมื่อกี้ น้องเฟิร์สกดวัดแรงม้าจนถึง 4,000 รอบนี่
ครับ
เส้นมันก็บอก พอกลับมา เหยียบคันเร่งเต็มไหมเต็มนี่ 100% เลยนะครับ แรงดันเยอะเกินไปไหมก็ไม่นะครับแค่3โวลต์กลางๆไม่เยอะเลย boost เทอร์โบนี่เราไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ นี่คือความเฟี้ยวของมันเพราะฉะนั้นรถลูกค้าจะปลอดภัยทุกคัน เพราะว่าหลังจากจูนไปแล้วเราดูได้ว่าค่าจูนมันเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปหาไฟล์จูนที่ทำให้รถคันนี้แรงม้าเยอะกว่านี้กันครับ
ไปกัน
U C B Air Force Ones on my feet. All these bitches love me, 'cause they know I got a big meat. Everybody fanboy over me, but I don't got time.
เสร็จเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จแรงม้าปลายทางนะครับอยู่ที่231นะครับก็แรงม้าเนี่ยขึ้นมา61ตัวจาก170เป็น231นะครับผมแล้วก็แรงบิดเนี่ยขึ้นจาก446ขึ้นมา150นิวตันเมตรจาก446นะครับเป็น596นิวตันเมตรเกือบ600เลยแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมี run หนึ่งที่ได้ประมาณ227ม้า run นั้นอ่ะได้ torque 610นิวตันเลยนะครับผมก็เยอะพอสมควรสำหรับใครที่อยากได้แรงม้าแบบจูนไม่เค้นเน้นใช้งานแบบนี้ไม่มีควันดำแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยครับ 087-408-8746 แล้วก็มีช่องทางการติดต่อคือ Line นะครับเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้พอคลิกลิงก์นั้นมันจะลิงก์มาหา Line ผมเลยนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ Facebook อยู่ด้วยเช่นกันนะครับใต้คลิปนี้ก็พอคลิกไปก็สามารถดูรีวิวนะครับว่าผมจูนรถรุ่นไหนขึ้นแรงม้าเท่าไหร่บ้างผมลงไว้บ่อยมากแทบจะทุกวันเลยนะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอบคุณครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้มีจอ Ultra Smart เปิดตัวใหม่ครับเป็นจอที่สามารถอ่านวัด boost อ่านดันความเร็วอ่านรอบเครื่องยนต์อ่านเปอร์เซ็นต์คันเร่งแล้วก็อ่านความเร็วได้นะครับเป็นจอแบบครบจบในจอเดียวเลยเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะครับผมก็สามารถให้ลูกค้าซื้อเพิ่มได้ครับส่วน UltraBOOST เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบตัดต่อสายไฟนะครับราคาอยู่ 9,900 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายไฟตรงรุ่นเหมือนคันนี้ก็ 13,400 บาทขึ้น dyno ให้ฟรีนะครับปกติก็คือลูกค้าต้องจ่ายค่า dyno 2,500 เนาะประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปนี้จนจบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ